เฮ้ยทุกคนถ่ายรูปกันดีกว่า เอ้ยมามามาจำที่จำที่แป๊บนึงนะตั้งกล้องก่อน อ่าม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 า หนึ่งสองสาม สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนคำสั่ง res นะ slash res resident นะโดยท่านแอดมินนะสอน เอ็น ดี ไลท์อะเริ่มเลยครับ
ครับ
ขั้นแรกนะครับ ถือขวานไม้แล้วก็เลือกเลือกพื้นที่นะครับ โดยที่กำหนดจุดสองจุด เป็นสามมิตินะครับ สมมุติว่าจุดแรกเราเลือกตรงพื้นหญ้าตรงนี้นะครับ ก็ใช้ขวานไม้แล้วก็คลิกซ้ายไปหนึ่งที ต่อไปก็มาเลือกจุดที่สอง สมมุติว่าเป็นจุดนี้นะครับ ก็คลิกขวา แล้วก็ใช้คำสั่งตรวจสอบพื้นที่ที่เราเลือกไว้นะครับ
โอเคครับ
res select site มันก็จะบอกขนาดพื้นที่ที่เราเลือกไว้ นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มีความสูงแค่หนึ่ง นะครับ สมมุติว่าเราลองใช้คำสั่ง res select world ก็คือเลือกพื้นที่ความสูงสุดแมปเลยนะครับ ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบล็อก จะเห็นว่าราคาแพงมาก ครับ ทีนี้ไม่เอาเราจะเลือกเราจะเลือกใหม่ เราเปลี่ยนจุดที่สองนะครับ เราจะเลือกความสูงประมาณห้าบล็อก แล้วก็ต่อพื้นที่ขึ้นไป แล้วก็คลิกขวา ที่อันบนนะครับ แล้วลอง res select site ใหม่ ทีนี้ก็จะเห็นว่ามีพื้นที่ความสูงห้าบล็อก ราคาเท่านี้นะครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสอง
ทีนี้ต่อไปก็คือถ้าเราพอใจพื้นที่ที่เราเลือกแล้ว เราก็ซื้อได้เลย โดยใช้คำสั่ง res create นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อพื้นที่ไป
ไปครับแป๊บ โอเคครับ
นะครับ ตอนก็ได้พื้นที่ที่ชื่อว่า test หนึ่ง นะครับ เจ้าของก็คือเวชชุนนะครับ คลิปต่อไปเราจะสอนเรื่องการ set permission นะครับ ก็คือการกำหนดสิทธิ์ในการใช้พื้นที่ที่เราซื้อ คัด